ต่อจากตอนที่แล้วอันเลนได้สอนการต่อยการระบายอารมณ์แก่นางเอกไป ถ้ารู้สึกอะไรก็รู้สึกเลย อยากพูดอะไรก็พูดออกมา นี่คือสิ่งที่พระเอกสอน ซึ่งนางเอกก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองแก้ไขในจุดๆนั้นให้ได้ นี่ก็คือความเดิมตอนที่แล้ว ก่อนจะเข้าสู่ตอนที่ 3 กัน ผมขอรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และท่านสามารถชมเรื่องนี้ได้ที่ปีริปีริ โอเค เข้าสู่ตอนที่ 3 กันอันเลนก็ถามชาลอตระหว่างกาแฟกับชาชอบแบบไหนมากกว่า เธอก็ตอบกลับชอบแบบเดียวกับคุณอันเลนค่ะ และด้วยคำตอบนี้อันเลนเลยแกล้งตอบไปเลยว่า ฉันชอบกิน potion ชวนอ้วกนะ ชาลอตเห็นนี่ถึงกับหน้ามืดตามัวรีบเลือกน้ำชาทันที อันเลนก็เลยสอนนางเอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองไง ที่ผ่านมาไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ไม่ใช่หรอ ซึ่งที่อันเลนพูดมานั้นมันก็เป็นความจริงทั้งหมด ชาลอตก็ยอมรับด้วยว่าตั้งแต่อยู่ที่ปราสาทก็คงเป็นเรื่องนี้นี่แหละที่ทำด้วยตัวเอง และในครั้งนี้เธอยังเลือกทานน้ำชาด้วยตัวเองอีก นั่นทำให้อันเลนดีใจเป็นอย่างมาก ถือเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเธอเลยก็ว่าได้ ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังทำตัวชิวๆนั้น ก็มีสาวฮูดดำโผล่มา มาแบบไม่ธรรมดาด้วยนะ ต้องมาทางหน้าต่าง อันเลนเห็นนางนี่คือเซ็งเลยครับ จึงถามไปว่า นี่เธอ หาที่นี่เจอได้ยังไง สาวฮูดดำจึงตอบ ก็หาจากละอองเกสรที่ติดอยู่บนจดหมายไง จากนั้นก็ถามทางเด็กๆดู เห็นจอมเวทประหลาดประหลาดไหม นี่ก็คือวิธีการตามหาพระเอกของเธอ จากนั้นชาลอตก็ถามอันเลน คนนี้ใครหรอคะ สาวฮูดดำก็แนะนำตัวว่า ฉันชื่อเอรูกาดอฟลอส ผู้ใช้เวทฝึกหัดน้องสาวอันเลนน่ะ อันเลนก็เลยอธิบายเพิ่มอีกว่า เธอเป็นน้องสาวบุญธรรม พ่อแม่ฉันตายตั้งแต่เล็กๆ จึงถูกตระกูลดอฟอสเลี้ยงดูมา อีกอย่างเอรูกาอายุเท่าเธอด้วยนะ ซึ่งทันทีที่เอรูกาเห็นชาลอตปุ๊บ เธอรู้สึกสนอกสนใจเป็นอย่างมาก จึงถามอันเลนว่าคนนี้ใครแฟนพี่เหรอ เพียงคำถามนั้นทั้งสองจึงรีบปฏิเสธพร้อมกันทันที ไม่ใช่นะแหมจากท่าทางปฏิเสธแบบนี้ มันก็บ่งบอกเลยว่าต้องเป็นแฟนกันในอนาคตแน่นอน อันเลนก็เลยบ่นเอลูก้าซะเลย นี่ฟังนะ ถ้าคนเข้าใจชาลอตผิด ว่ามีความรักกับจอมเวทนิสัยเสียแล้วก็ ชาลอตคงมีความทรงจำที่สะอิดสะเอียนแน่ๆ ฉันต้องปฏิเสธ เพื่อเป็นเกียรติของชาลอตเข้าใจไหม แต่แน่นอนพอนางเอกฟังเธอไม่คิดอะไรแบบนั้นเลยสักนิด เมื่อเอรูก้าเข้าใจแล้วว่าเธอคนนี้ไม่ใช่แฟนของพี่ชาย จึงถามชื่อของชาลอตไป แต่ชาลอตก็กล้าๆกลัวๆที่จะตอบอยู่ดี อันเลนจึงแนะนำตัวให้แทน เธอชื่อชาลอตอีแวน เป็นคนที่หนีจากการไล่ล่าของประเทศเพื่อนบ้านน่ะ ชาลอตได้ฟังการแนะนำตัวปุ๊บ เธอก็รู้สึกตกใจนิดหน่อย แต่พระเอกก็บอกไปว่า ปิดบังตัวตนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ยังไงเอรุก้าก็หาความจริงได้อยู่ดี สู้บอกความจริงไปเลยจะดีกว่า ชาลอตก็เลยไม่ได้ห้ามพระเอกไป จากนั้นอันเลนก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆต่อ ทั้งเรื่องการถูกไล่ล่า การพบกันครั้งแรก หรือจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่กำลังสอนอยู่ด้วย ทั้งการกินเค้กเอ่ยหรือว่าต่อยตัวเองเอ่ยซึ่งเอรุก้าได้ฟังก็ด่าอันเลนเลยครับ พี่นี่โคตรงี่เง่าเลยว่ะ พี่ควรจะสอนเรื่องที่ไม่สมควรที่ทำให้ผู้หญิงมีความสุขมากกว่านี้สิ เอรุก้าเลยหันไปบอกกับชาลอตว่า ถ้ามีเรื่องอะไรก็บอกได้เลยนะ แต่ด้วยชาลอตไม่มีความมั่นใจของตัวเองเลย จึงถามเอรุก้าว่าเธอไว้ใจฉันหรอ ไม่ระแวงฉันหรอ แต่ทว่าเนื่องจากพี่ชายของเอรุก้านั้นเชื่อใจชาลอตแล้ว มันจึงทำให้เธอกล้าที่จะไว้ใจชาลอตพอๆกับพี่ชายตัวเองทันที แถมเธอพูดอย่างมั่นใจเลยว่า พี่ชายฉันเชื่อในตัวเธอไม่ใช่หรอ ฉันก็ไม่เป็นไรหรอก เมื่อทั้งสองฝ่ายทำความรู้จักกันเสร็จอเลนก็ถามธุระของน้องสาว ซึ่งเอรุก้าก็กะจะพาพี่ชายกลับไปนี่แหละ แต่พอรู้จักชาลอตเข้า มันทำให้เธอหลงรักชาลอตเข้าทันที และเอรุก้าก็จะสอนเรื่องที่ไม่สมควรให้แก่นางเอกด้วยอีกแรงอเลนที่รู้ว่าน้องสาวจะสอนชาลอตปุ๊บ เขาก็รู้สึกขำขึ้นมาทันที เฮ้เธอเนี่ยนะจะสอน คนที่จะสอนเรื่องที่ไม่สมควร มีแค่ฉันคนนี้ ทันทีที่เอรุก้าฟังก็เกิดคุยโมจะแย่งตัวชาลอตให้ได้ทันที ความสุขที่จะสอนได้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นค่ะสองฝ่ายเนี่ยก็โม้กันไปโม้กันมา จึงตัดสินใจแข่งกัน ว่าใครจะสอนเรื่องที่ไม่สมควรได้ดีกว่ากัน โดยวิธีการนั้นก็พาชาลอตเนี่ยเข้าไปที่เมืองก่อนเลย แต่เนื่องจากชาลอตเป็นคนดัง เดี๋ยวใจจะว้าวุ่นเอาอเลนเลยใช้เวทมนต์ย้อมสีผมให้ชาลอตซะเลย ซึ่งเวทอันนี้จะคลายเมื่อกลับถึงบ้าน เอรุกาได้ฟังก็เซ็งๆเลยครับ เพราะเธอชอบผมสีดำของชาลอตมาก แต่อเลนก็ตอบกลับไปว่า สีดำมันก็ไม่เลว แต่สีทองมันเหมาะกับชาลอตมากกว่า ฉันชอบแบบนั้นที่สุด ทันทีที่ทั้งสองได้ฟังคำพูดนั้นปุ๊บทำเอาพวกเธอนี่เขินไปตามๆกัน แถมสีหน้าตอนพระเอกพูดว่าชอบ จัดว่านิ่งสุดๆ นี่มันก็บ่งบอกเลยว่า พี่แกเนี่ยมึนเรื่องความรักมากๆ เมื่อเตรียมการอะไรเสร็จสรรพก็ออกลุยแข่งกันทันที โดยอย่างแรกที่เอรุกาจะสอนนั่นคือความเก๋ไก๋ของเด็กผู้หญิง ไม่ว่าคนไหนก็ต้องชอบแน่นอน และมันก็คือการซื้อเสื้อผ้านั่นเอง ซึ่งพระเอกก็อึดอัดนิดหน่อย เมื่ออยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่เนื่องจากตอนนี้ยังแข่งกับน้องสาวอยู่ เลยไม่สามารถออกไปไหนได้ และโดยการแข่งนี้ทำให้อันเลนนึกถึงเรื่องสมัยเด็กทันที โดยในตอนนั้นเขามักจะถูกท้าแข่งจากน้องสาวตัวเองเสมอๆ แต่ไม่ว่าเอรุก้าจะท้าแข่งหมากรุกบ่อยแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถชนะพี่ชายได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้อเลนเกิดคิดได้ นี่อาจจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในรูปแบบของเธอก็เป็นได้ และเมื่อชุดที่เอริก้าเลือกให้ชาลอตใส่ก็เผยออกมา อเลนเห็นนี่คือเขินหน้าแดงเลยครับ แถมสายตาของเขาเนี่ยก็ยังไปโฟกัสที่ต้นขาสุดเซ็กซี่อีกแน่ และจ้องซะตื่นเต้นด้วยนะ พี่แกนี่จึงรีบใช้เวททุบหน้าอกทันที เพื่อหวังให้หัวใจเต้นตามปกติ คือพี่แกไม่รู้ว่านี่มันคือสัญญาณแห่งความรักไง จากนั้นเอริก้าก็ให้ชาลอตเนี่ยไปเปลี่ยนชุดอื่นๆต่อ ระหว่างนั้นเธอก็ไปคุยกับพี่ชาย2ต่อ2 ซึ่งพระเอกก็ให้เอริก้าสืบสถานการณ์ปัจจุบันของอาณาจักรนิสหน่อย เพราะเขาต้องจัดการเรื่องนี้ของชาลอตด้วย และเนื่องจากอาณาจักรนิสมีคนรู้จักพ่อของเอรุก้าด้วย จึงน่าจะสืบได้ไม่ยาก และเธอก็ถามพี่ชายด้วยว่าให้สืบตระกูลเจ้าชายนั้นด้วยไหม ซึ่งอเลนไม่สนใจเจ้าชายหาอะไรนั่นเลย เพราะเขากลัวว่าถ้ารู้อะไรเข้าอาจจะโมโหจนบุกประเทศเลยก็เป็นได้ แหม น่าจะเทพน่าดูเลยพระเอกกู ซึ่งการแสดงออกของอเลนนั้น เอรุก้าเห็นก็คิดว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยอาจจะมีส่วนที่เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นได้ คืออ่อนโยนขึ้นอะไรแบบนั้นแหละ แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันนั้น ชาลอตก็เรียกเอรุก้าไปช่วยรูดซิปข้างหลังหน่อย นั่นทำให้เธอเห็นอะไรบางอย่างเข้า และเมื่อใส่ชุดใหม่เสร็จสรรพ พระเอกเห็นก็หน้าแดงสิครับ แต่เอรุก้าก็อยากให้พี่ชายตัวเองเนี่ยดูเสื้อผ้าส่วนข้างหลังด้วย จึงหันให้ดู แต่ปรากฏว่าที่ให้ดูนั้นคือรอยแผลที่ชาลอตถูกเฆี่ยนตีด้วยแส้นั่นเอง แต่นางเอกไม่รู้เลยว่าแผลเป็นข้างหลังเธอนั้นมันมากมายขนาดไหน อเลนก็เลยแอบรักษาให้ จนทำให้เธอหายดีในที่สุด หลังจากที่เขาเห็นแผลเป็นนั่น จึงสั่งให้น้องสาวเนี่ยสืบตระกูลเจ้าชายมาด้วย เมื่อการเลือกชุดจบลงก็ถึงตาพระเอกสอนบ้าง เขาก็พาไปซื้อของต่างๆเลยครับ และซื้อมาให้นางเอกซะเยอะด้วยนะ แถมเป็นของที่โคตรจะไม่น่ารักเลย ชาลอตก็เลยเตือนเรื่องใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยไป แต่พระเอกกลับตอบมาว่า นี่แหละคือค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อีกอย่างมันเหมาะกับเธอด้วยนะ แหมชมมาแบบนี้นางเอกก็เขินสิจ๊ะ หน้าแดงแล้วไงต่อ พระเอกยังมีหน้าไปถามแบบใกล้ๆด้วยนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมยังโคตรเนียนน่ะ ซึ่งขณะที่ทั้งสามกำลังพักผ่อนหย่อนใจ เอรุกาก็บ่นเซนส์การเลือกของพี่ชายตัวเองที่เลือกของได้ห่วยมากๆ ทั้งสองก็เลยเกิดเถียงกันที่เหมือนจะทะเลาะกันด้วย ชาลอตก็เลยมาห้ามทั้งสองว่าห้ามทะเลาะกันนะ พระเอกก็เลยสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ตกเย็นมาทั้งสามก็ยังคงเที่ยวกันต่อ จนเอริก้าเห็นอุปกรณ์เวทมนต์แปลกๆมันก็คือวีลแชร์นั่นแหละจึงเข้าไปพูดคุยกับคนสร้างดูอันเลนก็เลยพานางเอกเนี่ยไปเที่ยวต่อจึงซื้อของน่ารักน่ารักให้มันก็คือกิ๊บหนีบผมนั่นเองและพอติดผมไปเท่านั้นแหละออร่าความรักเนี่ยมันเข้าตาสิครับจนทำให้หัวใจของพระเอกนี่เต้นเร็วมากๆตุบตับตุบตับตุบตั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 บพี่แกก็เผลอคิดด้วยนะว่ากูโดนคำสาปความตายเล่นงานหรือเปล่านะซึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังเข้า feel ความรักกันเลยก็มีนักเลงเข้ามาชนนางเอกเข้าพวกนั้นก็จะเอาเรื่องสุดๆเลยครับอเลนก็กะจะไม่ลงไม้ลงมือหรอกเพราะสัญญากับนางเอกไว้จะไม่ทะเลาะกันแต่นั่นแหละอีกฝ่ายมันห้าวตีนมากๆเลยจัดให้สักหน่อยเมื่ออีกฝ่ายอมตีนเสร็จเรียบร้อยก็ไปขอโทษนางเอกที่ทะเลาะวิวาทอาจจะทำให้เธอกลัวได้อะไรแบบนั้นแต่แน่นอนนางเอกไม่ว่าอะไรเลยเพราะครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือเพื่อตัวเธอและเธอก็ไม่กลัวอะไรพระเอกนั่นด้วยซึ่งนั่นทำให้พระเอกดีใจเป็นอย่างมากและบรรยากาศของทั้งสองนั้นก็ดูดีกันสุดๆเอริก้าเห็นอย่างไกลๆเธอก็คิดว่าการแข่งครั้งนี้เธอคงแพ้แล้วล่ะแต่ในขณะนั้นเองก็มีพี่บิ๊กตัวใหญ่โผล่มา และนี่ก็คือเนื้อหาเก็บคุณหนูตกอับมาทำเป็นเมียตอนที่ 3สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และกดติดตามด้วยนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Punch Ultra